ลืมบอกอันที่ 6 นะครับ เรื่องราวภายในภาพและเรื่องราวภายในวิดีโอต้องมาก่อนเสมอครับ รู้แค่ 5 ข้อนี้นะครับ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้ดีได้สวยอย่างแน่นอน ยืนยันด้วยคลิปนี้เลยครับ 5 เรื่องที่นักถ่ายภาพและนักถ่ายวิดีโอต้องรู้นะครับ 1 จะต้องรู้ว่าเราจะให้หน้าชัดหรือหลังชัด 2 จะต้องรู้ว่าจะให้ตรงไหนสว่างตรงไหนมืด 3 จะต้องรู้ว่าจะวางสีสันไว้อย่างไร เลือกใช้สีให้ถูกต้อง 4 ต้องรู้การจัดวางครับ จะวางไว้ซ้ายไว้ขวาไว้บนไว้ล่าง หรือวางไว้ตำแหน่งไหน 5 จะต้องสร้างภาพให้มีมิติสวยงามครับ